กกร.คงเป้า จี ดี พี ไทยปีนี้ครับที่โต สามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับแรงหนุนจากการท่องเที่ยวแต่ยังต้องติดตามความเสี่ยงจากเศรษฐกิจโลกถดถอยรวมถึงเสนอรัฐให้ปรับลดอัตราจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างต่ออีก สอง ปี นายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบันหรือกกร.ประจำเดือนพฤศจิกายน โดยประเมินเศรษฐกิจไทยขยายตัวได้ตามการปรับตัวดีขึ้นของภาคการท่องเที่ยวและอุปสงค์ภายในประเทศเป็นหลักขณะที่ผลกระทบจากน้ำท่วมอยู่ในวงจำกัด ที่ประชุมกกร.จึงยังคงประมาณการเศรษฐกิจไทยปี หกห้า จะขยายตัวได้ในกรอบ สามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการส่งออกคาดว่ายังขยายตัวได้ในกรอบถึง เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ และอัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ในกรอบ หกถึงหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ยังต้องติดตามความเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยและทบทวนการถอนนโยบายสนับสนุนเศรษฐกิจให้เหมาะสมกับสถานการณ์ นอกจากนี้กกร.ยังหารือประเด็นการประกาศใช้พระราชกฤษฎีกากำหนดอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งระบุอัตราภาษีสำหรับปีภาษี หกห้า กำหนดใช้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมาไม่ได้ปรับลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีผลเป็นเพียงการลดอัตราการจัดเก็บในระดับชั้นเดียวคือลดจากอัตราเพดานตามมาตรา สามสิบเจ็ด ลงมาแต่ยังไม่ได้ลดลงอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรา ห้าสิบห้า ซึ่งจะทำให้ราคาประเมินใหม่รอบปี หกหกถึงหกเก้า ทั้งประเทศปรับขึ้นเฉลี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งกทมยังเตรียมปรับอัตราเก็บภาษีที่ดินเกษตรกรรมเต็มเพดาน ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเก็บเพิ่ม สิบห้า เท่าด้วย
กกร.จึงมีข้อเสนอถึงรัฐบาลนะคะก็คือ หนึ่ง ขอให้พิจารณาแก้ไขอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ระหว่างการพัฒนาหรือสร้างเสร็จที่ยังไม่ได้ขายจากประเภทอื่นๆเป็นประเภทที่อยู่อาศัยค่ะ สอง ก็คือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในบริการสาธารณะและสาธารณูปโภคในโครงการจัดสรรและอาคารชุดที่ใช้ร่วมกันซึ่งตามกฎหมายปัจจุบันจะไม่ได้รับการยกเว้นจึงขอให้พิจารณาการจัดเก็บจากประเภทอื่นๆเป็นประเภทที่อยู่อาศัย สาม ขอให้พิจารณาปรับลดอัตราการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างต่อไปอีก สอง ปี คือปี หกหก ถึงปี หกเจ็ด ค่ะ โดยเสนอให้จัดเก็บภาษีแบบขั้นบันไดปี หกหก ขอลดหย่อน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และปีต่อไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ คือพิจารณายกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่มและดอกเบี้ยสำหรับผู้ค้างชำระในปี หกห้า โดยให้ผ่อนชำระในปี หกหก
ด้านนายเกรียงไกรเธียรนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่ามาตรการช่วยเหลือเพื่อประคับประคองกลุ่มเปราะบางยังคงมีความจำเป็นเพื่อช่วยสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจท่ามกลางความเสี่ยงหลายด้านโดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้ยังกลับมาไม่เต็มที่และ เอส เอ็ม อี ให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดสามารถประคองตัวในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ไปให้ได้